วัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูจะมาสอนการหารแบบ Big seven เนาะทำอย่างไรนะคะ จุดประสงค์เลยก็คือนักเรียนสามารถแสดงวิธีการหารได้แล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้องเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูการหารวิธี Big seven นะคะทำอย่างไรเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะคุณครูเลือกเป็น สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะทำอย่างไรนะคะขั้นแรกเลยนะคะให้นักเรียนเนาะวาดเลขเจ็ดใหญ่ๆเลยค่ะอ่ะขออนุญาตนะคะใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะเนาะอ่ะจะวาดเป็นหารแบบนี้นะลูกแล้วก็ให้มันเป็นทรงเลขเจ็ดนะลูกอ่าโอเคค่ะได้แล้วค่ะอ่ะต่อไปค่ะลูกต่อไปนะคะคุณครูจะพาพวกเรานะคะใส่ตัวตั้งค่ะใส่ตัวตั้งนะคะคือ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยห้านะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำขั้นแรกเลยก็คือนักเรียนจะต้องคูณด้วยจำนวนเท่าไหร่จำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันนะคะอ่ะสมมติว่าคุณครูอ้อมเลือกห้าค่ะห้าคูณเท่าไหร่ดีจะได้ไม่เกิน สามพัน ลูกคุณครูขอเอาเป็นห้าคูณห้าคูณห้าคูณหกร้อยค่ะห้าคูณหกร้อยเลยนะคะห้าคูณหกเป็นสามสิบได้ สามพัน ค่ะลูก สามพัน โอเคค่ะเมื่อได้แล้วเราก็ลบเลยค่ะลูกลบเหลืออ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะต่อไปค่ะคุณครูก็จะคูณอีกค่ะเอาห้าคูณเท่าไหร่ดีลูกแปดสิบเนาะอ่าคูณแปดสิบให้ใกล้เคียงกับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าลูกห้า แปด สี่สิบได้สี่ร้อยค่ะอ่าลบเหลือเท่าไหร่คะลบเหลือเจ็ดสิบห้าค่ะต่อไปค่ะเอาห้าค่ะห้าคูณอะไรดีเนาะห้าคูณเท่าไหร่ดีคะห้าคูณอ่าห้าคูณสิบสองก็ได้ค่ะห้าสิบสองเป็นหกสิบนะคะอ่าเขียนเลยค่ะลูกหกสิบลบเหลือเท่าไหร่คะลบเหลือสิบห้าใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะห้าคูณอะไรได้สิบห้าคะลูกห้าคูณอะไรดีคะห้าคูณสามเป็นสิบห้าค่ะอ่าคำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่รู้ไหมเอ่ยอ่าได้แล้วนะคะคำตอบข้อนี้คืออยู่ตรงนี้ค่ะลูกตรงนี้เลยนะคะเราจะเอาคำตอบตรงนี้ค่ะที่คุณครูวงไว้ค่ะเอามารวมค่ะลูกเอามารวมกันค่ะคำตอบก็คือตอบค่ะหกร้อยบวกแปดสิ บวกสิบสอง แล้วก็บวกสามค่ะ เท่ากับค่ะ ได้เป็นหกร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหมคะ อ่า ได้เป็นหกร้อยเก้าสิบห้า เอาหกร้อยเก้าสิบห้าตั้งค่ะ คูณด้วยตัวหารค่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง ห้า เก้า สี่สิบห้า สี่ หก สี่เจ็ด ใส่เจ็ดทดสี่ค่ะ ห้า หก สามสิบ เป็นสามสิบสี่ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบว่า เท่าไหร่ลูก ตอบหกร้อยเก้าสิบห้า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วิธี Big seven ข้อต่อไปค่ะลูก คุณครูจะใช้เป็น เจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า นะคะ หารด้วย แปด เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เท่ากับเท่าไรนะคะ ขั้นแรกเลยเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดเลยค่ะ เลขเจ็ดค่ะ ใหญ่ๆเลยค่ะ เนาะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งก็คือ เจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า ค่ะลูก หารด้วย แปด อ่า ขั้นแรกเลยนะคะ หนูจะต้องคูณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แปด คูณเท่าไหร่ก็ได้ หลักเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพันก็ได้นะคะ อ่ะ คูณค่ะ ใกล้ๆเคียงกับ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ ค่ะลูก อ่ะ แปดคูณอะไรดีลูก แปดคูณเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แปดคูณสัก ห้าร้อย อ่ะ แปดคูณห้าร้อย แปดคูณห้าได้เป็น สี่สิบ ห้าร้อยก็ได้ สี่พัน เนาะ อ่ะ ทีนี้ก็ลบค่ะลูก ลบเหลือเท่าไหร่เอ่ย เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดลบสี่เหลือ สาม นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะลูก ต่อไปเท่าไหร่ดีลูก เอา แปด คูณเท่าไหร่ดีคะ คูณสัก สี่ร้อย เนาะ อ่ะ สี่ร้อย ค่ะ แปดคูณสี่ได้ สามสิบสอง ค่ะ อ่า สามสิบสอง ได้ สามพันสองร้อย ค่ะ อ่ะ ลบกันเลยค่ะ ลบเหลือ เก้า เหลือ หนึ่ง เหลือ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ อ่า ต่อไปค่ะ แปดคูณเท่าไหร่ดีคะ แปดคูณ ใกล้เคียงค่ะ แปดคูณสองค่ะ ได้เป็น สิบหก ลบเหลือเท่าไหร่ลูก ลบเหลือ สาม อ่ะ แปดคูณอะไรได้ใกล้เคียง สาม มีไหมลูก ไม่มี ดังนั้น ตัวหารคือ แปด ที่เหลือคือ สาม ดังนั้น สาม กลายเป็นเศษทันที อ่ะ คำตอบอยู่ตรงไหนคะลูก คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ที่เรานำมาคูณ เอา เอามารวมกันค่ะ เอามารวมกัน ดังนั้นตอบค่ะ ตอบเท่าไหร่ลูก ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ ห้าร้อย บวก สี่ร้อย บวกเท่าไหร่คะ บวก สอง เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้าร้อยสอง นั่นเองนะคะ แล้วเหลืออะไรด้วยคะ เศษ เศษเท่าไหร่เอ่ย เศษ สาม เนาะ อ่ะ เรามาตรวจกันค่ะ มาตรวจคำตอบค่ะลูก ตรวจคำตอบเมื่อมีเศษ อ่ะ ลองค่ะ นำตัวคำตอบค่ะ ตัวเต็มค่ะ เก้าร้อยสอง คูณกับ แปด อ่ะ ได้เท่าไหร่ลูก แปด สอง สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ค่ะ อ่ะ ทีนี้มาบวกกับเศษค่ะ เศษคือ สาม ตอบเป็น เจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นยังไงคะลูก คำตอบข้อนี้จึงถูกต้องนะคะ ตอบ เก้าร้อยสอง เศษ เศษเท่าไหร่คะ เศษ สาม ค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่า มาดูกันต่อเลยนะคะ คุณครูจะหารด้วยตัวหารสองหลักกับจำนวนหลายหลักเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คุณครูเลือกเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสอง นะคะ หารด้วย ยี่สิบหก เนาะ ทำอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ คุณครูก็จะวาดวงเล็บก่อนเนาะ วาดวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นนะคะ เป็นตัวเลขเจ็ดใหญ่นะคะ Big seven เนาะ เหมือนปกติเลย เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ขีดมาเลยค่ะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ ได้เลขเจ็ดแล้ว ดังนั้นเราต่อไปค่ะ เขียนตัวตั้งเลยก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสอง เนาะ หารด้วยเท่าไหร่คะ หารด้วย ยี่สิบหก เนาะ ให้นักเรียนลองดูเลยนะคะว่าเราจะเอา ยี่สิบหก คูณกับเท่าไหร่ดี จึงจะใกล้เคียงกับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสอง เนาะ อ่ะ ขั้นแรกเลยค่ะ ครูจะเลือก ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบหก คูณเท่าไหร่ดีลูก ยี่สิบหก คูณ สามร้อย ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ยี่สิบหก คูณ สามร้อย ค่ะ ยี่สิบหก คูณ สาม แล้วเท่าไหร่คะ สาม หก สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง สาม สอง เป็น หก เจ็ด อ่า เป็น เจ็ดพันแปดร้อย นะคะ เจ็ดพันแปดร้อย อ่ะ ลบค่ะลูก ลบเหลือ สอง ศูนย์ อ่า กระจายมาค่ะ สิบสี่ นี้ก็เหลือ เก้า นะคะ สิบสี่ ลบ แปด เหลือ หก เก้า ลบ เจ็ด เหลือ สอง นะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะเอา ยี่สิบหก คูณกับเท่าไหร่ดี หนึ่งร้อย เนาะ อ่ะ ได้ค่ะ เป็น สองพันหกร้อย ค่ะ ลบค่ะลูก ลบเหลือ สอง อ่า ดังนั้นคำตอบข้อนี้อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้เลยค่ะลูก ตรงนี้เลย เอามารวมกัน ตอบ สามร้อยบวกหนึ่งร้อยเท่ากับ เท่ากับสี่ร้อยเศษ เศษเท่าไหร่ลูก เศษสองอ่า เรามาตรวจกันเลยค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ อ่ะ เอาคำตอบค่ะ ก็คือสี่ร้อยคูณกับยี่สิบหกค่ะ อ่า ยี่สิบสี่ อ่ะ ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เป็นแปด อ่า เป็นเท่าไหร่ลูก อ่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อยนะคะ แล้วบวกเศษด้วยค่ะ บวกเศษสอง ตอบว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสอง ถูกต้องหรือยัง ถูกต้องหรือยังคะ อ่า ทีนี้คำตอบก็ถูกต้องนะคะ ถูกต้องเนาะ ตอบคือสี่ร้อย เศษเท่าไหร่คะ เศษสอง อ่า ถูกต้องค่ะ